พ่อแม่เจ้าไปไสอีหล่ะ เพิ่นอยู่ไส พ่อแม่เจ้าเพิ่นไปไส
ไป
ฮะ
ไปเวียง ไปเวียง
ไปเวียงเดี๋ยวบ่ไปเวียงเพิ่นไปหยังเวียงน่ะ
ไปขอเงิน
ไปขอเงิน
โดย
เอาบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่ซะ
บ่บ่ได้ไปเฮ็ด
ไปหาขอเลยว้ายคือมาง่ายแท้บัดนี้ <laughs> บ่เฮ็ดงานไปหาขอเลยเงินนี่เนาะบ่ต้องเฮ็ดงานเลยว้ายเพิ่นไปแต่โดนนะบ่อ่า
โอ้เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้เออขอบใจขอบใจ
อนุมือเอาเด้ออนุมือเอาเด้อ
นำมือเอานำมือเอามามา
เออ
นี่ละขอบใจดู
เอ อมาใหม่ว่าก่อน
อืม
อืม
อ่าผู้ใดได้แล้วก็ย่างๆออกไปข้างนอกเนาะอืมเอาอีกละ
ยังยากกว่า <laughs> โอ้ยบ่ลงคนเราบ่ได้หลายปานใดว่าจิตเลย
แม่นบ่
เออบ่คือ
โอ้แบบนี้จะมีบรรยากาศแจกขนมอีกนี่เด้คิดฮอดคิดฮอด
<laughs> เอามาเอามาเอาเอานมไปอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมามื้อนี้ก็เฮือนซานหลังนี้เนาะทางบ่แสนเคยเป็นสะพานบุญให้กับทางผู้ใหญ่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาอีกรอบนี้ต่างจากแต่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะค่อนข้างที่จะผุพังเบิดเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาแต่โดนเนาะผู้ใดว่าผู้ใดว่ามื้อนี้มีโอกาสได้ขึ้นมาทางอ่าบ้านคำตงหล่องพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็สิมาแวะอัปเดตเบิ่งครอบครัวอ่าเอื้อยมอมเนาะแต่โดนๆได้พี่น้องเอ้ยทางบ่แสนบ่ได้อ่ามาเนาะอ่าพอดีว่ามาก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเรือนชานหลังนี้ก็ทางบ่แสนเคยได้รับเป็นหน้าที่เป็นสะพานบุญกับทางผู้ใหญ่เคยเฮ็ดเคยสร้างให้เพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ามาได้ขึ้นมาแล้วก็เลยอยากมาอัปเดตชีวิตความเป็นอยู่ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เดี๋ยวนะพี่น้องสบายดีเนาะ
อ่าทางบ่จิตนำพี่น้องเอ้ยเนาะมากันสามคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ข่อยมาเบิ่งมื้อนี้คือคือแปลกๆแท้
อ๋อ
เพราะหลังคาคือไปไว้แล้ว
เนาะเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย <laughs> เออโตะมันก็บ่คือแต่ยกขึ้นใหม่เด้เนาะ
เนาะ
<laughs>
บ่คือยังใหม่แม่นบ่
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตอ่าก่อนอื่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวถามอ่าคนใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ้ายสบายดี
เจ้าสบายดี
มาอีกมื้อนี้คือต่างแต่อ้ายบัดนี้ไปทางใดเบิดได้
นี่บ่ก็ย้อนเขาเฮ็ดนั่นแหละจักแบบใดแหน่บ่ฮู้คือกันว่า <laughs> เขาเฮ็ดแบบใดก็ตามประสาของเขาคือเขาเขาเฮ็ดนี่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหยังอ้าย
เพราะว่ามันเนาะแต่กี้มันนั่นหมอนี่หั่น
ยังบ่ดีบ่
มันนั่น แต่แต่แบบมันคือเป็นบ้าแล้วเขาผูกไว้ในเรือนนี่
แต่ก่อนน่ะบ่
มื้อนั้นนะมื้อนั้น
เพิ่นเพิ่นเป็นแต่โดนน่ะบ่
มันมันไปเยืองเนาะก็โดนเติบแล้วประมาณสองเดือนสามเดือนตรงเนี้ย
อ๋อแต่ก่อนบ่ได้เป็นแม่นบ่
แต่ก่อนบ่ได้เป็น
แต่แต่ก่อนที่ว่าบ่แสนเคยมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้เพิ่นน่ะบ่ได้เป็นตอนนั้นเนาะ
บ่ได้เป็นหยังตอนนั้นบ่ได้เป็นหยัง
ปีปีที่ปีที่ผ่านมาบ่ได้เป็นหยัง
ที่ว่า แม่น แต่ว่าที่ว่า มื้อน่ะไปเยืองเนาะตื่นมาแล้วก็มันไปเลยเป็นเลย
ไปเลยบัดนี้
อืมเป็นเลย
เป็นเลยไปเลย
เออบ่มาเรือนเลยไปนอนอยู่เถียงนาเขาพู้นบัดนี้
เลอเลย
เออแบบว่ายังเราบ่จำเขา
โอ
เป็นมื้อเดียวหั้นแหล้วมันเป็นน่ะแต่เก่ามันก็บ่ได้เป็นหยังเลย
้
บัดนี้เขาก็
บอกเขาเป็นบ้าแล้ว
อ่าไป ไปปัวอยู่ไสแหละบ่รู้นำเขาเลย
โอ
ก็มันน่ะ
้ บ่บ่ฮู้เลยบัดนี้
เขาก็ไปปัวเออๆแต่ก็บ่รู้ว่า
บัดนี้ทั้งบัดนี้น่ะเรือนนี่มีไผอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวนี้มีแต่ลูก
ไม่ยาลาวนี่แล้ว
มีแต่ลูกบ่แม่
ลูกกับเมีย
เมีย ลาวสองคนผัวเมียมาจันเขาว่าออกแล้วเขาเดือน
อืม แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีแต่เมีย
หนึ่งเดือน
กับแม่เฒ่าเขามานอนหม้องนี้
เดือนอันนี้ฮะ
โอ้ ตอนนี้มีแต่ทางลูกเพิ่นอยู่
เออลูกอยู่
บ่ ผัวเพิ่นก็เสียออกแล้ว
อ๋อ
อืม
วังเดือนนั่น หอดเดือนอันนี้ก่อนเขาว่า
บัดบัดแม่แม่เพิ่นได้จ้ะ
ไผ
แม่แม่ก็อยู่บ่นี่อยู่หรือบ่อยู่
หญ้าเพิ่นก็อยู่
มีแต่ครอบครัวของเขาเนาะมีแต่
มีแต่ สาวมอมหั่นแหละอยู่กับผัว
มอมกับ
เอ้ยมอมอยู่บ่
หั่นแหละ
ลูก
เออมีแต่มอมกับผัวหั่นแหละอยู่
แม่เขาบ่อยู่แม่เขาเด็กน้อยตัวนี้นะ
มาผัวหันเข้าคุกเดี๋ยวนี้
แม่เขาบ่อยู่
อ๋อแม่แม่น้อยผู้นี้ก็บ่ได้อยู่
บ่ได้อยู่มื้อนี้ฮะ
บ่ได้อยู่
อ๋อ
เราไป
มีแต่เด็กน้อยบางเทื่อก็แม่ย่าเขา
มีแต่ลูกๆนี่อยู่นำไผจ้ะเพิ่นอยู่
ย่าหันไปนอนนำกลางคืน
ย่ามานอนนำซื่อ
อยู่นำย่าบ่ย่าเพิ่นมาอยู่
ย่าไปนอนกลางคืนไปนอนเฝ้าเฮือนนี่ย่าหัน
ๆแม่นล่ะ
โอ้
ตายซุมน้อยๆแล้วอยู่
มีแต่พังมีแต่ทางน้องๆเพิ่นอยู่มีแต่ลูกเต้าอยู่เนาะ
เดือนหนึ่งนี่แล้วว่าวางอันนี้แล้ว
เด็กน้อยอยู่
กำลังกำลังบ่ได้อยู่นี่บ่แต่ก่อนก็อยู่อยู่เนาะ
ว่าเพิ่นสิเอาออก อยู่
อยู่อยู่
อื
อยู่ก็
ม
เราก็ไปนี่แหละ
เดือนหนึ่งนี่แหละเขาสิเอาออกพอบังเคนฮะ
อืมๆๆแม่ตู้บ่หนักบ่ <laughs>
หนักแล้วมันก็
ผู้น้อยๆ
โอ้
บ่มีน้ำก็ตักนี่แหละ
พี่น้องเอ้ย พอมามาพอดีว่ามามาหาน้องเตี้ยมื้อนี้น่ะก็เลย
โอ้
มาแวะมามาแวะถามเบิ่งก่อนบ่ได้มาแต่โดนน่ะ
อืมที่ว่าเรือนไฟไหม้แม่นบ่
แม่น อันนั้นก็เรือนเพิ่นไฟไหม้นั่นก็
อืมจักเฮ็ดแบบใดเนาะโอ้ไฟไหม้
<laughs>
เดือนไฟไฟไหม้ฮะ
โอ
อันนั้นก็ตัวนั้นก็คือซุมเจ้าบ่เห็นเฮ็ดอันนั้น
แม่แต่ก่อนก็เด้ทางบ่จิตเด้เพิ่นเฮ็ดให้แต่กี้ได้แต่โดนแล้ว
อ๋อ แม่น
หลายปีผ่านมาแล้วน่ะเพราะก็บ่ได้มาแต่โดนนี่แหละอ้าย
แต่ว่าเฮ็ดดีแล้วก็แม่น
บ่ได้มาแต่โดนแล้วแต่ก่อนก็บ่ได้มานะ
แม่นแล้วบ่ได้เห็นเลยแต่เฮิงเนาะ อืมๆ
บัดนี้พอดีเรามีเวียกกับทางบ้านน้องเตี้ยก็เลยอั่น
แม่น
ก็เลยขึ้นมาได้เลยแวะถามไถ่เพิ่นเนาะตามที่เราเคยช่วยเพิ่นแม่นบ่เนาะเราก็
แม่น เคยมาเคยช่วยเหลือเนาะ
แวะเบิ่งก่อนนั่นน่ะ
เสียแล้วแม่เฒ่าอันนี้ก็เสียแล้ว
แม่นๆ
เออ
แม่เฒ่าอันนี้ก็เสียแล้วเราตายแล้ว
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะมาบัดนี้เห็นแต่เรือน
อืม
กับทางลูกๆเพิ่นบัดนี้เนาะ
ลูกลูกน้อยๆน้อย
เออ
ใหญ่ก็บ่ได้อยู่ไปไสแล้ว
เออๆๆๆเบิ่งเดี๋ยวขึ้นไปหาทางน้องๆเพิ่นก่อนเด้ออ้ายเด้อ
เจ้า
โดยๆพี่น้องเอ้ย
อา
ไปเยี่ยมมายามเพิ่นถามไถ่ <laughs> พากันอยู่ได้ไดนี่เนาะพ่อแม่ก็บ่อยู่บัดนี้มีแต่ลูกๆบัดนี้ ลูกผู้น้อยๆเด้ซะ
ไปนำ
น้อย
บ่เอาไปนำ
นำไปนำ
โอ้ คือผู้ใหญ่สบายดีแม่มาแต่ไสน่ะ
มาแต่หลอกบังหัว
อ๋อแล้วบ่งัวเกี่ยวข้าวแล้วเหรอบ่
แล้วแล้วเขาเอาไปหลาย
แล้วบ่แล้วเนาะ อืม พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งก่อนขึ้นมาหาทางน้องๆเพิ่นก่อน นี่ เป็นแผ่นภูมิแผ่นผาพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย อ่า เซเบิดแหละพี่น้องเอ้ย อ่า อ่าตัว พี่น้องเอ้ยเนาะ
อีจ้า อีจืดจืด
อ่า โหทางน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ย พากันนั่งอยู่ในก็ได้ไปมันจะฮ้อนแดดไปล่ะ
อี
นั่งอยู่ในเพราะว่าจะฮ้อนแดดปะ อ๋อ
จืด จืด จะไปไหน
โอ้โต แผ่นภูมิแผ่นผ้า <laughs> ขาดไปแล้วนี่เอามานั่งนี่ก่อนนี่มานั่งอยู่ทางนี้ก็ได้มันจังบ่ อันนี้เฮือนครัวนี่เนาะ นั่ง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 อยู่ก่อนเนาะพากันอยู่กันจักคนนี่ล่ะ ฮะเท่านี้บ่
อีคน
สี่คน ใช้ผู้หนึ่งได้จ้ะ มาพี่มาพี่ยุ้ยล่ะ มาพี่ยุ้ยจ้ะน่ะ ชื่อยังชื่อว่าจังไดจ้ะน่ะ เออนั่งนั่งนั่งเรียงกันนี่เด้อ
สีจืด
โอ้ย นี่เนี่ยไผสิเฮ็ดจังซั่นเนาะ
แนมแนมแนมกล้องแนมกล้อง
แนมกล้องเด้อ
แนมกล้องเด้อ
เออไปไป
แน่นอนแนมกล้อง
เห็นมานั่งบ่นั่งวางกันบ่นั่งวางกันนั่งเรียงกัน
นั่งเรียงกันเรียงเรียงแถวกันเนาะ
เออ เออบ่เป็นหยังเพิ่นอายพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
ชื่อว่าจังไดก็เจ้าน่ะ ฮะเอ้ยเจ้าชื่อว่าจังได
อีจืด
จื้น
อืม
ชื่อจื้น โดยจ้ะน่ะ
โดยเออเนาะโดย
เอ อ
เชื่อพ่อเจอ
ฮะ เจ้าชื่อหยังเจ้าน่ะ
เอาอีฟิน
ซิน
อีอีอืม
โดย
<laughs> เจ้าได้ชื่อหยังนี่ล่ะ
อีลิน
ลิน มีแต่ผู้หญิงเบิดนี่เนาะ
โดย
<laughs> โอ
ลูก้สาวเลยเนาะ
ย ลูกสาวบ่เลยได้พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตถามก่อนใช้พ่อแม่เจ้าไปไสอีหล่ะ เพิ่นอยู่ไส พ่อแม่เจ้าเพิ่นไปไส
ไป
ฮะ
ไปเวียงไปเวียง
ไปเวียง เรียกว่า ไปเวียงเพิ่นไปหยังเวียงน่ะ
ไปขอเงิน
ไปขอเงิน
โดย
เอาบ่ไปเฮ็ดงานบ่ซะ
โดย บ่ไปได้ไปเฮ็ด
ไปหาขอเลย ว้าย คือมาง่ายแท้บัดนี้ <laughs> บ่เฮ็ดงานไปหาขอเลยเงินนี่เนาะบ่ต้องเฮ็ดงานเลย ว้าย เพิ่นไปแต่โดนนะบ่
เพิ่นไป
หึ
โดนแล้ว
โดนเติบแล้ว โอ
ฮอดปี้บ่ ฮอดบ่ปี
บ่
บ่ฮอดปี
จักจักเดือนประมาณจักเดือน
บ่หากลับไป
หากลับไป
เพิ่นพากัน นึกว่าแบบว่านึกว่าครอบครัวเพิ่นก็ยังโอเคอยู่ได้พี่น้องเนาะมาอีกมื้อนี้บัดแฮ่งหนักกว่าเก่าเนาะ สังกะสีก็บ่มีแล้วบัดมันไปให้เบิดนี่ล่ะ เปิดออกเบิดแล้วน่ะ
ขอเฮา ขอจำเฮาเฮ็ด
หึ
ขอจำเฮาเฮ็ด
เป็นหยังอีหล่ะคือว่าพอเจ้าเฮ็ด
เฮ็ดอิหยังเป็นหยังคือเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดอิหยัง
โอ้
ฮะ
โอ้
บ่ฮู้มามาคนใดเว้าเก่งๆมาอยู่ใกล้ๆบ่าวมาสิถาม
มามาอยู่ทางหน้าบ่าวมา
ไหมคนใดเว้าเว้าเก่งๆแหน่มา
มามา
มาพี่ยามมา
บออะไรวะ
มาอยู่หน้าบ่แสนมา
เอ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามาเจ้านี่มาพี่มาพี่บ่
ยัน
มาสิถามไป
ยัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวสิให้
ยัน
ย้าน
ขนม
บอ
บ่ต้องย้านบ่าวดอกเฮือนเจ้านี่ก็บ่าวเฮ็ดให้เฮือนเจ้าอยู่ตอนนี้น่ะบ่าวก็เคยไป <laughs> จื่อบ่ได้บ่ฮะจื่อบ่าวบ่ได้บ่เจ้าจื่อได้อยู่บ่
อยู่ได้
จื่อได้อยู่เออแต่ก่อนบ่าวก็เคยมาเฮ็ดเฮือนให้เจ้านี่อ่าบ่าวก็คิดว่ามาแล้วสิอ่าสิเห็นทางพ่อเจ้าพัฒนาไปมื้อหน้าหรือว่ามีมีขึ้นกว่าเก่าเนาะมาอีกมื้อนี้บัดแฮ่งสังกะสีผุพังเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโธ่นั่งตะมุตะม้อยอยู่หั้นน่ะเนาะมีแต่ผู้หญิงน้อยๆพี่น้องเอ้ยซุมเจ้าพากันอยู่กันกินจั่งใดจ้ะซุมื้อนี้
นี่
เอ้าพ่อแม่บ่อยู่แล้วพากันเฮ็ดกันกันอยู่กันกินจั่งใดซะ
จึงมีต้องกิน
เออกินข้าวกินน้ำแบบใดนี่ล่ะ
ข้าวแล้ว
ฮะ ข้าวน่ะเอามาใช้ข้าวกินน่ะ
ไปขอเอา
ไปขอ
บ่เอา
เจ้าก็เคยไปบ่
เคย
อืม
ไปขออยู่ไสล่ะ
ทางคุณ
หาขออยู่พู้น
ลาวเลย
ไปในบ้านพู้นบ่ไปแบบใดอะน่ะไปขอข้าว
ขอคำว่าเกลือ
ไป ฮะ
ขอคำว่าเกลือ
ขอข้าวขอข้าวเบื่อ
ช่วยเล่น
ขอข้าวหยังเกาะเว้าให้น้องเพิ่นเว้าแล้วบ่เป็นหยัง
ล่ะอันอันนั่งดีๆน้องล่ะ
อ่า ผู้ใดเว้าได้ก็ให้เพิ่นเว้า
นั่งดีๆนั่งดีเจ้าน่ะนั่งดีอันนี้ว่า
บ่ว่าบ่เป็น
เว้าเจ้าเว้าว่าจั่งใดเกาะกี้นี่ขอข้าวหยังเกาะ
ขอข้าว
ข้าวสาร
ขอข้าวสาร
ขอ ขอข้าวสารโอ
โดย
้บ่ต้องอายเด้อล่ะเด้อบ่ต้องอายเด้อพากันใหญ่ไวๆไปทำงานทำงานหาเงินอ่าหาเงินมาให้เลี้ยงตัวเองให้มันกุ้มเออ
อืม
โดย <laughs>
เลย
โดย
โอ้ยแล้วเพิ่นก็โอ้ยพี่น้องจักสิบอกนำน้องเพิ่นจั่งใดเนาะอืมพ่อแม่ก็บ่อยู่เนาะว่าจะดี
โดยปะลูกอ่าอยู่นำไผอยู่อยู่อยู่นำไผน้องหล่ะ
อยู่อยู่อยู่นำไม่เท่า
อยู่
อยู่นำแม่เฒ่า
เลย
อยู่นำแม่เฒ่าบ่อ๋อพากันนอนอยู่นี่บ่หรือว่าบ่ได้นอน
นอนอยู่ พวกนอนอยู่ข้างนอก
นอนอยู่นอกอ๋อนอนอยู่นอกพู้นกลางคืนมาก็มึนตึ๊ดๆเลยเด้ซะเนาะนี่อ๋อ
ฟืนไผก็บ่ได้มีบ่นี่
แต่ก่อนน่ะว่าแซ่นทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเคยซื้อมาให้เพิ่นเบิดแล้วแหละ
ไผก็มีแล้วบ่
บ่ว่าสิเป็นไฟโซล่าร์ไฟหยังก็ตามเนาะเครื่องใช้ในครัวเรือนแม่นซื้อมาให้เพิ่นเบิดแล้วเนาะ
โดยโดย
แต่ว่าเรามาตอนนี้มันก็แตกต่างกับที่แต่ก่อนน่ะนะพี่น้องเอ้ย
มันแปลนเบิดแล้วเนาะบ่แซ่น
อื
ใช้ไฟโซลาร์โซลาร์เซลล์
นึกว่านึกว่ายังอยู่แบบคือเก่าน้ำยังใช้ได้บ่น้ำน้ำก๊อก
ยังใช้ได้
ใช้ได้อยู่เนาะ
น้ำยังใช้ได้อยู่เนาะยัง
มันออกแห้ง
เอาแห้งมันบ่อ๋อยังสูบได้สบายเนาะ
อืม
<laughs>
อืม
อืมลูกเอ้ยมอมเบิดพี่น้องเนาะนี่นะเบิดสี่ห้าคนบ่ห้าคนคือหกคน
ห้าคนหกคนเจ็ดคนมันไปเวียงแล้วกินมามันก็ไปเวียง
ไปนำแม่จักคนน้องล่ะ
สองคน
อ๋อ
ไปนำแม่สองคน
ไปแม่สองคนอยู่พี่
ผู้ชายหนึ่ง
ฮะ
อ๋อ
ผู้ชายไงเลย
ผู้ชายผู้หนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
ลูกชายกกบ่
สามีจืนนี่
อ๋อซ้ำผู้นี้เนาะอ่าผู้ชายซ้ำผู้นี้ <laughs> ผู้นี้เป็นผู้ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าไปเนาะ
อันนี้ผู้นี้น้องหล่าหล่าหมู่บ่เนี่ยลูกอ๋อน้องหล่าบ่โดยโดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพากันอยู่กันกินได้ใดอันนี้เนาะอ่าข้าวน้ำจำปาอันนี้บ่ข้าวอยู่นี่บ่
เออ
อืม
อีแพ้
ฮะแพงบ่โอ้
เอ
พ่อแม่บ่อยู่ก็พากันอยู่ไอ้ตามมีตามเกิดพี่น้องเนาะ <laughs> ชีวิตทางน้องๆเพิ่นก็อ้าโธ่นี่แหละคนบ่อยู่พี่น้องเนาะมันก็มีแต่เด็กน้อยมันก็บ่จักสิ
พี่เชียว
มีแต่
เจ้าคนสิเฮ็ดเนาะ
แม่นมีแต่ใหญ่ไวๆเด้อพากันใหญ่ไวๆแล้วก็อ่าพากันตั้งอกตั้งใจเนาะเฮ็ดเวียกใหญ่มาก็พากันไปเฮ็ดเวียกหาเงินเด้อเอ่อเอามาแล้วบัดนี้ <laughs> ใส่เสื้อมาบ่พอดีว่ามากินดิ
แพ้เธอก็ได้แพ้อีแพ้
<laughs> อ่า
คืออีแพ้
บ่ได้พากันเข้าโรงเรียนเนาะบ่ได้ไป
โดย
ไม่ได้เขาเลย
โอ้โห
โดยบ่มีเด้อ
พี่น้องเอ้ยมาให้ใช้เจ้า
มาใส่น้องล่ะสบายดีเด้อสบายดีป้าลุงเด้อ
<laughs>
เขามาที่เฮือน
สบายดีจ้ะ
มาแต่เฮือนบ่ไผสิเอามือปิดปากโอ้บ่ต้องบ่ต้องอายดอกบ่ต้องอายบ่าวดอกเด้ออ่าเคยเห็นอยู่บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นบ่าวบ่
เขาบ่เคยเห็น
ฮะ บ่เคยเออแต่ก่อนก็ว่าเคยมาอยู่เนี่ยบ่เคยมาเฮ็ดเฮือนให้น้องเพิ่นนี่แหละอันแล้วแต่หลายปีแล้วเด้มาจอบเบิ่งบัดนี้มาอีกมื้อนี้โลดว้ายเฮเบิดเลย <laughs> เฮเบิดเลย <laughs> โอ้ยป้าป้าพากันไปเอาขนมปะมาเอาขนมมาให้ปะเอาต้มขนมมามาให้ทางน้องๆเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยจักน้องเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยอยากเป็นปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
วิ่งนางนาจะเอาหน้าไก่เยี่ยมไป
ก็จักสิว่าได้ใดนอนเพิ่นก็นอนอยู่นี่บ่นี่น่ะ
อืม
โอ้ แล้วก็นอนอยู่นี่เนาะ ระวังตกเด้อบ่สดีเด้อ
วางเป็นอะไร
โอ้ประตูเพิ่น <laughs> จะแคบแหน่นิดนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
หนูใส่หมวก
โอ้ย เพิ่นก็บ่อยู่เรือนซ้ำเจ้าของเพิ่นเพิ่นก็ได้ อือๆๆโอ้
รอแล้ว
สิเพเบิดแหละพี่น้องเอ้ย
นี้
เบิ่งๆเอาขนมมาให้น้องๆเพิ่นก่อนเบื้องไหนเด้เนาะเบื้องนั้นบ่
อยากเป็นเป็นลูก
อ๋ออยู่เบื้องพุ่นอยู่เบื้องพุ่น
ชื่อตัวน่ะ
ให้ยืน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 เรียงกันบ่สินั้น บ่สิแจกให้เด้อ อ่า
อยู่ไส หาเด็ก
อ่ะบ่จิต
มา
อ่าแก้น้องเพิ่นเลย
เอาเอาแน่นอนบ่
อ่ะหรือว่าให้เพิ่นอ่าแก้เนาะมันสิบ่บ่สู
เฮ็ดดูแลเนาะ อยู่ที่เด้ออยู่ใกล้ๆกันเด้อพี่เด้อ
อ่า <laughs>
อืม
เอ
เจ้าชื่อหยังก็
อ
สีแพ
ฮะ
สีแพ
แฮ
แพง
โดยเด้อ
โดย
อ่า อ่า
อันนี้สีดา
ฮะ
สีดา โดย อืม
ชื่อว่าจังได๋เนาะ
ขนมนะ คู่กันอยู่ดอกเนาะ
คู่อยู่บ่นี่ฮะ
เออจังว่ามันก็บ่ให้บ่ให้คู่มันก็บ่คู่เด้อเนาะ
ปันกันกินเด้อ
เออไปกินเด้อ
เอาฮะ
อ่า
โอ้เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้เออขอบใจขอบใจ
เอามือเอาเด้อเอามือเอาเด้อ
มือเอามือเอามามา
เออ
นี่ละขอบใจดู
เอ อมาใหม่ว่าก่อน
อืม
อืม
อ่าผู้ใดได้แล้วก็ย่างๆออกไปข้างนอกเนาะอืม
ยังยากกว่า <laughs> โอ้ยบ่ลงคนเราบ่ได้หลายปานใดว่าจิตเอ้ยเออบ่คือ
เอาอีกละ แม่นบ่ โอ้แบบนี้ยังมีบรรยากาศแจกขนมอีกนี่ได้กินฮอด
<laughs> เอามาเอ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 านมไป
เอาอีกละ อ่ะ
เอานมไป
โดยโดยโดย
ใช้ได้บ่มายังมา
เบิดแล้วบ่ผู้นี้ได้เลยครับได้เลย
ยังอยู่ ได้มาใหม่ดิ
ได้แล้วบ่ผู้นี้ยังเนาะ
ยังมาใหม่
มามาข่าวขนมครับ
มามา
เอามา
ได้แล้วบ่เอาผู้นั้นบ่
อ่ะอ่ะ อ่ะ เออ เอายังยังบ่ใช้มาอีก
ให้เบิดคู่คนแล้วล่ะ
แล้วยังผู้นั้นน่ะ
เฮ้ยผู้ชายนั่งอยู่รถ
มาไหมครับ
เอานมเอามาเอาไป เฮ้ยผู้นี้ยังอยู่นี่นะ
ให้ลูกอันนี้บ่ลูกเพิ่นน่ะบ่ใช่
แม่น แม่นเบิดเด้อนี่ผู้นี้ผู้นี้ก็ลูก
ลูกอันนี้ก็ลูก อันนี้ก็ลูก
ผู้กับผู้ใหญ่พุ่นน่ะ
ใช้อ่าอีหลามานี่ดูหามาอยู่แพพี่ดูหามาเบิ่งมาอยู่ใกล้ๆพี่ดูหา
อืม
อ่า
เอาผู้นี้ เอาเอาให้เพิ่นเบิดเลย
ให้เพิ่นเบิดเลย
บ่จิตให้ให้น้องผู้ใหญ่นี่ไว้เอาไว้เลย
ให้ลูก ไว้ไว้ให้อันนั้นเด้อล่ะเด้อ
เออ เลย
อืมเก็บไว้นี่แหละซะเนาะ
อืม
เก็บไว้เด้อล่ะอ่า
ใจเด้อ
อืม
อยู่นี่ก่อนแหละเข้าไปเฮ็ดแหละเออจะเข้าใจมานี่ก่อนมานี่ก่อน
<laughs> ไปเลยอยู่ดิ
เจ้าเป็นเอื้อยกกเนาะ แล้วต่อต่อไปไปอีกผู้นี้ก็แม่นบ่นี่ อ่าแล้วก็ผู้นี้
เลยไปนอกคนพี่เลย
แล้วก็ผู้นี้เนาะ
โอ้ยเนาะถามอย่างเพิ่นก็บ่ค่อยเข้าใจเฮาปานใดเนาะว่าจิต
โอ้แม่นมาเบิ่งหาเออ
ต้องถามเบิ่งว่าจิตเด้
เบิ่งหาล่ะปาขึ้นเทิงเฮือนปะพาบ่าวขึ้นเทิงเฮือนได้ปะขึ้นนำบ่
อ่า
ไปไป
พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ ประมาณนี้พี่น้องเฮือนซานเพิ่นกันเนาะ หักเพเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้มันงมันยังเลย เนาะ น้ำเพิ่นนี่ยังใช้ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าแต่ก่อนน่ะทางบ่แสนเคยมาทางให้เพิ่นเนาะก็ถือว่า ยังใช้ได้เนาะยังสูบได้ปกติน้ำนี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็มีก่อไฟนำเนาะ สวนเพิ่นอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า น้ำในเพิ่นเนาะ <coughs> อ่าพี่น้องเอ้ย อ่า นี่เฮือนเพิ่น ว่าเบิ่งนี่เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นอันนี้พี่น้องเนาะเพิ่นก่อเอาเองเพิ่นแต่บ่นี้มัน อ่า ผุพังเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ ทางพ่อแม่ไปเฮ็ดในสิ่งที่บ่ดีว่าซั่นนะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้อยู่บ้านอยู่เมือง อ่าปาลูกปาเต้าให้อยู่นำ พี่น้องบัดนี้ เหมาะแมะอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ทางหมอแสนขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามา <laughs> มาอัปเดตเบิ่งเฮือนเบิ่งชาติเพิ่นก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ อ่าจักสิว่าจั่งใดว่าซั่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะคือเห็นนี่แหละเพิ่นก็ อ่าตอนแรกคิดว่าเพิ่นสิเนาะสร้างสาพัฒนาไปมาเฮ็ดนี่บัดนี้แล้ว เป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใดบาดนี้เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่เนาะ